สวัสดีค่ะ จะยังไงไลฟ์มาก็ต้องยิ้มไว้ก่อนใช่ไหมคะ ยิ้ม ยิ้มเพื่อส่งความสุข ยิ้มเพื่อบอกความสุข ยิ้ม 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 รอยยิ้มคือสิ่งที่ทำให้จิตใจขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา วันนี้เจี๊ยบอยากได้พลังจากเพื่อนๆชาวมิราเคิลนะคะ ไม่มีเงินติดบัญชีเลย เขาเอาไปอีกแล้ว หน่วยงานเร่งรัดเขาเอาเงินของสามีไปอีกแล้ว เดือนนี้มันไม่จบสักทีค่ะ เจี๊ยบต้องสร้างพลังตัวเอง สร้างความรู้สึกตัวเองที่เข้มแข็งมากๆเลย ที่จะผ่านจุดนี้ไปให้ได้ ที่จะมีอารมณ์ดีๆ เพื่อดึงดูดลูกค้า ดึงดูดลูกค้า ได้เงินทองมามากมายใช้จ่ายในครอบครัว หลายคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมเจี๊ยบทำคลิปพูดคุยว่าตัวเองผ่านแล้วตัวเองหลุดแล้ว เจี๊ยบยังอยู่ในช่วง process ของมันค่ะ เจี๊ยบยังอยู่ในช่วงขบวนการของการหลุดพ้นค่ะ เจี๊ยบยังอยู่ในช่วงทดลองทฤษฎีของคนร่ำรวยว่าเขาทำยังไงเขาใช้ยังไงเพื่อให้เขามีความร่ำรวยมั่งคั่ง มี การหลุดแล้วซึ่งหนี้สินทุกสิ่งอย่างนะคะ คุณอยากดูเจี๊ยบตอนหลุดหรือคุณอยากดูให้กำลังใจไปด้วยกันคะ เจี๊ยบคิดว่าช่วงเวลาอย่างเงี้ยเราเป็นเพื่อนกันเราให้กำลังใจกันและกัน มันเป็นพลังที่สุดยอดมากเลยที่เราจะผ่านทุกสิ่งอย่างไปได้ด้วยกัน มันง่ายมากค่ะที่เจี๊ยบจะเก็บเรื่องราวของเจี๊ยบเอาไว้โชว์ตอนที่เจี๊ยบสำเร็จแล้ว เอาไว้โชว์ตอนที่เจี๊ยบมีเงินมีทองมากมายไม่เป็นหนี้สินแล้ว เอาไว้โชว์ตอนที่เจี๊ยบทำธุรกิจของเจี๊ยบสำเร็จแล้ว ใช่ค่ะ แต่คนจะมองเห็นได้ไงว่าในช่วงเวลาที่เจี๊ยบสู้ ช่วงเวลาที่หัวใจของเจี๊ยบมันหนัก มันเหนื่อย มันต้องยืนให้ได้ มันต้องดึงพลังมาที่หัวใจ ดึงให้ได้ ยืนให้ได้ เดินต่อให้ได้ สู้ให้ได้ แล้วมีสมาธิในการทำงาน ในการใช้ชีวิต วันนี้เดี๋ยวเจี๊ยบต้องไปที่หน่วยงานเร่งรัดหนี้สินอีกเพื่อไปคุยกับเขาว่า เขาเอาเงินไปหมดแล้วเจี๊ยบจะจ่ายใบเสร็จได้ยังไง มันก็ยิ่งเป็นหนี้แล้วเป็นหนี้อีกในเมื่อเขาไม่ยอมให้เงินพวกเจี๊ยบเลย มันเป็นอะไรที่ มันบีบมากค่ะ เราไม่รู้ว่าเราจะไปหาใครให้ช่วยเรา เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันหลุดไป สามีก็เป็นได้แค่สามีที่อยู่ที่บ้าน แต่เขาไม่มีพลังชีวิตที่จะลุกขึ้นต่อสู้ เพื่อให้ทุกสิ่งอย่าง มันผ่านไปได้ แต่เจี๊ยบเชื่อว่าเจี๊ยบจะทำทุกสิ่งอย่างให้มันผ่านไปได้ เจี๊ยบเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีปัญหา ขอแค่รวมพลังให้มันอยู่ที่ใจ รวมความรู้สึก ให้คุณยืนขึ้นได้ ยืนขึ้น และเจี๊ยบเชื่อว่ามันจะผ่านได้ เจี๊ยบพยายามฟังเรื่องราวอ่านหนังสือ อาหารทางจิตวิญญาณ ให้ตัวเองเข้มแข็ง ให้ตัวเองมีวิธีที่จะทำให้ตัวเองรอดได้ในทุกสถานการณ์ เจี๊ยบอธิษฐานกับพระเจ้า ขอวางความกังวลไว้ทั้งหมดไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ทุกสิ่งอย่างจะมีมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตของเจี๊ยบ เจี๊ยบจะไม่พยายามทำทุกสิ่งอย่างด้วยความคิดของเจี๊ยบเอง เจี๊ยบจะให้พระองค์นำชีวิตนำทางของเจี๊ยบ เพราะบางครั้งเมื่อไหร่ที่เราพยายามด้วยตัวเราเอง มันเหนื่อย มันท้อ มันหาทางออกไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ที่เรามีความเชื่อในสิ่งหนึ่ง แล้ววางความเชื่อ แล้ววางทุกทุกที่เรามี วางปัญหาที่เรามีไว้ในความเชื่อที่เรายกให้เป็นที่สุดของชีวิต เจี๊ยบเชื่อว่ามันจะผ่านได้ วันนี้เจี๊ยบบอกได้แต่ว่าเจี๊ยบขอสรรเสริญ ความเชื่อที่เจี๊ยบมี ขอสรรเสริญพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ที่เจี๊ยบสามารถวางความทุกข์ของเจี๊ยบ วางปัญหาของเจี๊ยบไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ และเจี๊ยบสามารถที่จะดำเนินชีวิต ทำงาน มีชีวิต ดูแลลูก ใช้ชีวิตในแต่ละวันให้ผ่านไปได้ด้วยดี และเจี๊ยบก็เชื่อว่า ชีวิตของเจี๊ยบ ชะตาชีวิตของเจี๊ยบ เจี๊ยบสามารถกำหนดมันได้ ไม่ใช่ชะตาฟ้าลิขิตค่ะ ขอให้เจี๊ยบ ขอให้เรามีเป้าหมายให้มากพอว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร เจี๊ยบต้องการที่จะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย เจี๊ยบต้องการที่จะเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานและช่วยเหลือผู้คนมากมาย ชีวิตของเจี๊ยบจะไม่ต้องการลดราคาแพง ไม่ต้องการบ้านหลังใหญ่ ต้องการที่จะหลุดจากปัญหานี้ให้ได้ เจี๊ยบต้องหาวิธีที่จะหลุดจากมันให้ได้ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้หลายๆคนได้เห็น เจี๊ยบเชื่อว่าในโลกนี้มีคนเหมือนเจี๊ยบเยอะเลย แต่เขาหาทางออกไม่ได้ วันนี้คุณอาจจะเห็นเจี๊ยบนั่งร้องไห้ เพราะนั่นคือฝ่ายจิตใจของเจี๊ยบ ที่มันเหนื่อยมันท้อ แต่ในสมองกับแรงกายของเจี๊ยบ มันมีพลังมากพอที่จะต่อสู้ มันมีพลังมากพอที่จะเดินต่อ แล้วคุณจะได้เห็นค่ะ ว่าใน miracle ที่เจี๊ยบพยายามทำให้คุณหลายๆท่านได้เห็นได้สัมผัส มันจะให้พลังคุณมากมาย เหมือนกับเจี๊ยบพยายามปลุกพลังตัวเองขึ้นมา ทุกคนมีปัญหา และทุกคนก็จะต้องมีทางออกของมันค่ะ ขอให้คุณยึดมั่นในสิ่งที่คุณกำลังพยายามทำอยู่ ทำต่อไป keep going keep going เหนื่อยก็พัก ทุกข์ ก็ร้องไห้ออกมา ร้องออกมาให้มันเป็นการระบายน้ำตาคือพลังอย่างหนึ่งที่ล้างความทุกข์ออกจากใจเราออกจากความรู้สึกเราได้ การร้องไห้ไม่ใช่ผู้แพ้ การร้องไห้ไม่ใช่ผู้ที่ทุกข์ทรมานจนไม่สามารถที่จะยืนขึ้นได้ แต่การร้องไห้คือการปลอบใจตัวเรา ให้เรามีพลังที่จะยืนต่อ ขอแค่เรามีใจที่ยึดมั่น ยังไงมันก็เดินต่อได้ค่ะ เจี๊ยบส่งพลังมาให้นะคะ ทุกๆคน เราจะผ่านทุกสิ่งอย่างไปด้วยกันค่ะ ชีวิตของเจี๊ยบ เจี๊ยบไม่ปิดชีวิตของเจี๊ยบ เจี๊ยบสามารถให้ผู้คนได้เรียนรู้ ได้สัมผัส ได้รู้สึก เพราะนี่คือกุญแจสู่ความสำเร็จที่เราจะต่อสู้ไปด้วยกัน มันจะผ่านไปได้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สดชื่น สมหวัง เปี่ยมพลังนะคะวันนี้ ร้องไห้ได้ แต่เราก็ยิ้มได้ค่ะ เพราะหัวใจของเรามันสุดยอดอยู่แล้ว สู้ๆนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ ชาวมิราเคิล สวัสดีค่ะ เจ้า ไปแล้วนะคะ ไปหาไปทรายบุ้งละ เดี๋ยวมาส่งข่าวอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง เจี๊ยบไม่ give up แน่ค่ะ Never give up in my life เจ้า เย้ ยิ้มได้แล้วค่ะ ยิ้มได้แล้ว เมื่อเช้าที่เจี๊ยบส่งคลิปออกไปนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องไปคุยกับหน่วยงานเร่งรัดหนี้สินนะคะ เมื่อกี้เจี๊ยบเพิ่งไปจากกลับมาจากเขาสดๆร้อนๆ อยากจะมาตะโกน เย้ ดีใจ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  <laughs> ขอมันดังๆได้ไหมคะ ต้องเข้ามาในป่าไม่มีผู้คน ตรงนี้เป็นป่า ไม่มีคนได้ยินเสียงตะโกนเจี๊ยบค่ะ เจี๊ยบจะตะโกนยังไง เจี๊ยบจะพูดเสียงดังยังไง มีเจี๊ยบคนเดียวที่ได้ยิน แล้วก็คุณคุณที่ได้ฟัง ไปหาเขามาแล้ว เจี๊ยบขอบคุณกำลังใจตัวเองที่เข้มแข็งมากพอ ที่จะเอาตัวเองออกจากบ้านเพื่อมาคุยกับเขา โดยที่ไม่มีแค่ความรู้สึก แล้วก็ฝังตัวเองอยู่ในบ้าน ฝังตัวเองอยู่กับความรู้สึกแย่ๆ ฝังตัวเองอยู่กับความรู้สึกที่ไม่สามารถยืนขึ้นได้ เขาไม่สามารถช่วยเจี๊ยบได้ ช่วยเจี๊ยบได้เรื่องเรื่องเอ่อใบเสร็จที่กังวลอยู่ แต่เขาบอกว่าเดือนหน้าจะไม่มีการหักอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเขาได้เงินมาพอแล้วสำหรับที่เอ่อ เร่งรัด ในใบเสร็จที่ที่ทางเจ้าหน้าที่เขาจะต้องเอ่อเอาไปอะค่ะ มันหมดแล้วมันหมดที่จะต้องจ่ายเขาแล้วที่เหลือต่อไปนี้เงินมากมายก็จะเป็นของเราค่ะ เย้ ดีใจดีใจดีใจ มันก็ไม่ใช่ว่ามากมายที่จะเป็นของเราค่ะ แต่เราสามารถที่จะมีเงินที่จะจ่ายใบเสร็จประกันสุขภาพจ่ายค่างวดรถจ่ายค่าใช้จ่าย มีเงินซื้อกับข้าว มีอะไรที่เราไม่ต้องกังวลว่าเราจะต้องหาให้ได้เราถึงจะมี เพราะปกติสามีจะเป็นคนที่ทำงานแล้วเงินเดือนเข้าบัญชีแล้ว ก่อนที่เจ๊จะมีสตูดิโอเจ๊ก็จะมีเงินตรงนั้นเป็นเงินที่ใช้ในการรองรับของครอบครัว แต่พอเงินของเขาถูกหน่วยงานเอาไป แล้วเขาก็จะแบบว่ามีการคิดให้เป็นค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่พวกเราต้องมีคือค่าบ้าน ค่าประกันสุขภาพ ค่ากินอยู่ขั้นต่ำ มันไม่พอใช้ค่ะ มันไม่พอจริงๆสวิตเซอร์แลนด์ค่าใช้จ่ายแพงมาก แต่วันนี้ พอเขาบอกว่า เดือนนี้คือเดือนสุดท้ายที่จะมีเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นเดือนหน้าก็จะมีชีวิตได้ปกติ เจี๊ยบบอกได้คำเดียวว่าเจี๊ยบขอบคุณทุกสิ่งอย่าง ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณความตั้งใจ ขอบคุณความเข้มแข็งของตัวเอง ที่สามารถประคองความรู้สึก ที่สามารถเอาตัวเองให้ผ่านมาได้ในเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนที่ผ่านมา มันสุดยอดมากๆค่ะ เจี๊ยบก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เขาเป็นคนที่น่ารัก เขาเข้าใจปัญหาเราเขาช่วยเหลือเราทุกสิ่งอย่างทุกคนดีดีกับเราเสมอค่ะ ถ้าเราส่งความรู้สึกดีๆออกไปเวลาที่เรามีปัญหานะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาแล้วเราส่งความรู้สึกที่แย่ออกไปพลังในหัวใจแสงในหัวใจของเรา เป็นแสงของความโมโห แสงแห่งความหงุดหงิดความกังวลความทุกข์ทรมาน มันก็จะได้เรื่องพวกนั้นกลับคืนมาเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกับเจี๊ยบ แต่เจี๊ยบเวลาเจี๊ยบเข้าไปติดต่อหาเจ้าหน้าที่นะคะ เจี๊ยบจะต้องปรับความรู้สึกของเจี๊ยบให้เป็นความรู้สึกของความ ความรู้สึกที่ดี ความรู้สึกที่เข้าใจ ความรู้สึกที่เห็นใจ ความรู้สึกขอบคุณ นี่ความนี่คือความรู้สึกทุกทุกสิ่งอย่าง เวลาที่เจี๊ยบเข้าไปพบเจอผู้คนที่เจี๊ยบต้องพูดคุยกับเขาเรื่องปัญหาหรือว่าต้องตกลง ตกลงอะไรกัน เจี๊ยบขอบคุณตัวเองมากๆที่มีสมาธิที่จัดการทุกสิ่งอย่างให้มันผ่านไปได้ เจี๊ยบผ่านแล้วค่ะ พี่หม่อมเจี๊ยบขอบอกผ่านทางนี้เลยนะคะว่ามันจบแล้วค่ะ มันผ่านแล้วค่ะ เจี๊ยบดีใจมากๆ ดีใจกับเจี๊ยบด้วยนะ เย้ ผ่านแล้ว <laughs> ที่เหลือก็คือ การจัดสรรหนี้สิน การจัดสรรค่าใช้จ่าย การจัดสรรการเงินให้ถูกต้อง อย่าหลงละเลงอย่าเอาเงินในอนาคตมาใช้ อย่าเป็นหนี้เป็นสินถ้าไม่จำเป็น อยู่เท่าที่อยู่ได้ทำเท่าที่ทำได้ก่อน แล้วทุกสิ่งอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีมากๆค่ะ เจี๊ยบเป็นกำลังใจให้นะคะ เราจะผ่านมันไปได้ด้วยกัน ประสบการณ์ชีวิตของเจี๊ยบสิ่งที่เจี๊ยบพยายาม ในการที่จะต่อสู้แก้ปัญหา เจี๊ยบแชร์มาในตรงนี้เพื่อเป็นวิทยาทานเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ จะมีความสุขที่จะได้ทำค่ะ ใครจะบอกว่าเอาเรื่องส่วนตัวเอาเรื่องราวพวกนี้มาออกสื่อขนาดทั่วโลกอย่างเงี้ย คงไม่มีใครทำหรอกค่ะ หนังชีวิตเรื่องเนี้ย เวลาที่มันจบมันจะเป็นยังไง เวลาที่มันเป็นหนังดำเนินการไปเรื่อยๆ มันจะเป็นยังไง แต่เจี๊ยบรู้ค่ะว่าหนังชีวิตที่เจี๊ยบกำลังเขียนกำลังสร้างอยู่ตอนนี้ จุดจบของเขาก็คือความมั่งคั่งร่ำรวยความสุขค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้คนมากมายในโลกแห่งนี้ เพราะโลกแห่งนี้ดูนะคะว่าโลกแห่งนี้เป็นยังไง โลกแห่งนี้สวยงาม มั่งคั่ง สีเขียวขจี น่าอยู่ค่ะ โลกของเราน่าอยู่เสมอ แต่มันอยู่ที่ความคิดเรานะคะว่าเราจะให้โลกมันน่าอยู่ หรือโลกมันโหดร้าย หรือโลกมัน สุดๆแย่มากๆ มันอยู่ที่ความความคิดของเราค่ะ เรามาช่วยกันสร้างความรู้สึกแบบใหม่ ความคิดของเราแบบใหม่นะคะ โลกของเราน่าอยู่ โลกของเรามั่งคั่งร่ำรวยค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณเบน เจี๊ยบเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เราจะผ่านมันได้ เราจะสู้มันได้ เราสามารถกำหนดเป้าหมายของตัวเราเองได้ หนี้สินมีได้ แต่มันจะหมดได้ค่ะ เพราะนั่นคือการที่เราเอาเงินในอนาคตมาใช้ เพียงแค่ว่าเราขยันมีสมาธิทำงานต่อไปต่อไปต่อไป เดี๋ยวมันก็หมดเองค่ะ เราอย่าเอามันมาเป็นปัญหาให้กับชีวิตเรา เราไม่สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้นะคะ เราเอามันมาเป็นพลังให้กับเราดีกว่า พลังที่จะต่อสู้ต่อ พลังที่จะหลุดมันไปให้ได้ เรามีวิธีการดีๆมากมายที่จะทำให้เราเป็นผู้ชนะในเรื่องหนี้สิน เรามีวิธีการมากมาย วิธีการดีๆ ที่จะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยค่ะ คนสำเร็จคนรวยคนมั่งคั่งที่เขาแชร์ประสบการณ์มามากมาย เราเอามาทำนะคะ เจี๊ยบทำเจี๊ยบทำมาเกือบสิบปีแล้วเจี๊ยบได้มาเยอะมากเลย มันต้องใช้เวลาอย่าใจร้อนนะคะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราค่ะ เจี๊ยบขออนุญาตไปที่ร้านแล้วนะคะ โล่งใจมากๆแล้ว โชคดีนะคะ แล้วคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ เราทำได้